ใหม่ ถือมือ เอาเลย แม่ทางนั้นก็อย่าถือซอยกันแน่
อ่ะ ไป แม่ควรถือเด้อ ตัวแทนจาก สปป.ลาว จากแขวงคำม่วนเนาะ พรุ่งนี้ทางโน้นจะเดินทางมาอีก ทางคำม่วน พรุ่งนี้ ลูกชายเพิ่นมาบวชอยู่นำ ลูกชายโยมแม่ขวัญเพิ่นมาบวชอยู่นำอาตมา
มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนล้อน ปวงข้าประนบกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับ
อันนี้แม่พิษเนาะ
ไว้เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเทอญ
แขวงคำม่วนบ้านใดแม่
บ้านท่าแขก
ท่าแขกเลยวะ ธุ
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ อะร หัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ อัฏฐังคะสะมะนาคะตัง อุโปสะถัง ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ อัฏฐังคะสะมะนาคะตัง อุโปสะถัง ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ อัฏฐังคะสะมะนาคะตัง อุโปสะถัง ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉา มิ
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Sādhu āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Naccagītavāditavisūkadassanamālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Naccagītavāditavisūkadassanamālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Uccāsayanamahāsayanā เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมัง
อิมัง
อัฏฐังคะ
อัฏฐังคะ
สะมะนาคะตัง
สะมะนาคะตัง
พุทธปัญญัตตัง
พุทธปัญญัตตัง
อุโปสถัง
อุโปสถัง
สัมมะเทวะ
สัมมะเทวะ
อภิรักขิตุง
อภิรักขิตุง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ อัฏฐสิกขาปทานิ อุโปสถสีลวเสนะ สาธุกัง กัตวา รักขิตัพพานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ข้าขออาราธนา ยังเทพาทั้งหลายนั้น องค์ได้เฝ้าได้รักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวาและศาสนา ทั้งภูผาและห้อมห้วย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแถบเขาและเถื่อนถ้ำ ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลาและขอบเขต ในนิเวศและสถาน ในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทั้งคงคาแม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใสด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระสัทธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยฝูงข้าทั้งหลายเทอญ พรหมา จะโลกาธิปติสัมปติ กาดอัญชลีอัน ทิวรัง อายาจทา สันติทสันตา ปรชา คชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ขอกราบอาราธนาเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมจารี สุขัง เสติ สัทธัมโม ครุกาตโพ สักกัจจัง โสตโพ ติ ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพคารวะบูชาต่อองค์บุรพาจารย์เจ้า ที่เราท่านทั้งหลายเคารพนับถือ โดยเฉพาะ อดีตเจ้าอาวาสมี หลวงปู่อ่อน หลวงปู่วอน แล้วก็เจ้าอธิการอรรถพลเป็นต้นที่ล่วงลับไป ทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพยิ่ง ขอถวายความนับถือ และคารวะขอโอกาสต่อท่านพระอาจารย์สมุทัยวิสารโท ผู้เป็นสังฆปาโมกข์ในขณะนี้ ขอโอกาสนะหลวงปู่ อ่อน คำตาเนาะ แล้วก็เจ้าอธิการไพรัตน์ ชินวโร เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบล หลวงนากินใจคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกองค์ ด้วยความนับถือและขอโอกาสในคณะพระอาจารย์กรรมลูกกรรมทุกรูปทุกองค์ เจริญธรรมเจริญพรเจริญสุขมายัง คุณแม่ชีโยคีชายหญิงทุกท่านทุกคนเอามือลงเสียเพื่อจะได้สะดวกในการสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ในค่ำคืนวันนี้กับผมอาตมาภาพ นะก็เป็นตัวแทน นะไม่ใช่มวยแทนนะเป็นตัวแทนของพระอาจารย์พระครู ภาวนาวิสุทธิวงศ์นะตาม นะคิวนะตามคิวตามลำดับ การแสดงธรรมนะที่ เจ้าอธิการเจ้าอาวาสท่านได้แจ้งไว้แต่ตอนเย็น นะท่านมาไม่ทัน ก็เลยได้ทำหน้าที่แทน ทีนี้ว่าจะองค์จริงหรือองค์แทน แต่ตัวตายหรือตัวแทนเนาะก็องค์ใดขึ้นแสดงธรรมแม้จะเป็นพระหนุ่มเณรน้อย ก็ถือว่าเป็นผู้ทำหน้าที่ นะแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะผู้แสดงธรรมก็ต้องความเคารพในธรรม นะต้องมีความเคารพในพระธรรมนะผู้ฟังก็ต้องมีความเคารพในการฟัง นะเพื่อให้เป็นบุญนะประการแรกหนึ่งเป็น นะหนึ่งเพื่อเป็นบุญกุศลแก่ตัวเองสองเพื่อเป็นทิฏฐานุคตินะแต่คนทั่วไป แต่ผู้แสดงธรรมก็ไม่มีความเคารพในพระธรรม ก็พูดอะไรจนเกินเลยไปนะก็ไม่สมกับเป็นผู้แสดงธรรม นะเพราะว่าผู้แสดงธรรมนี้ทำหน้าที่นะตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงแม้จะไม่มีสติปัญญา แสดงได้ลึกล้ำคัมภีรภาพเหมือนพระองค์แต่ก็ต้องพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะถ้าเราคิดอย่างนี้ปุ๊บนะการแสดงธรรมก็ประกอบด้วยความเคารพ ส่วนสติปัญญาในการพูดในการบรรยายในการปาฐกถาก็ตามสติปัญญาของแต่ละรูปแต่ละองค์ และผู้ฟังทั้งหลายนะสัทธัมโมครุกาตโพสกัจจังโสตโพ นะเราท่านทั้งหลาย นะต้องเป็นผู้มี ฟังด้วยความเคารพแล้วก็มีความเคารพในพระสัทธรรมอย่างนี้นะ นี่คือหลักเบื้องต้นของการ นะแสดงธรรมแล้วก็ฟังธรรม นะก็ได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาตั้งแต่ วันที่ 25 เรื่อยมาเนาะ25 กุมภาพันธ์ นะเรื่อยมาจนถึงวันนี้นะคืนวันที่ 3 มีนาคม นะหลายท่านหลายคนก็ นะมาเป็นประจำหลายท่านหลายคนก็เป็นผู้ประถมคำวัด นะป่าพนอมทุ่งบ้านพนอมทุ่งพนอมท่าแห่งนี้ก็ประถมมาตลอดนะเช่นแม่พันธุ์แม่พิษนะญาติโยมทั้งหลายเป็นต้น นะเป็นผู้ประถมคำวัดมาโดยตลอดบางคนก็ค้ำ นะค้ำไปค้ำมาจนตัวเองก็ล้มไปก่อนก็มีนะค้ำไม่ไหวเนาะเมื่อเราค้ำโพบางทีไม้ค้ำก็ผุก่อนต้นโพ นั่นผู้ค้ำหลายคนก็ผุพังไปบ้างแล้วเนาะเหลือผู้ค้ำไม่กี่คนนะส่วนจะได้ผู้ค้ำมา ชดเชยทดแทนบางที่ก็ได้เยอะกว่าเดิมบางที่ก็ได้เท่าเดิมแต่บางที่บางแห่งก็ผู้ค้ำทดแทนก็มีไม่มากเท่าเดิมแหละ นะ หายากขึ้นเรื่อยๆนะไม้ที่จะมาค้ำต้นโพ นะนี่ชั้นใดนะญาติโยมที่ค้ำวัดค้ำวา นะพระเจ้าพระสงฆ์ดูแลวัดวาพระศาสนา นะก็ บางที่บางแห่งก็เยอะขึ้นบางที่บางแห่งก็เท่าเดิมบางที่บางแห่งก็ลดน้อยถอยลงไปโดยลำดับ อย่างนี้นะไม่ว่าที่วัดนี้วัดอื่นหรือวัดไหนก็คล้ายกัน นะแต่ว่าสังเกตปีนี้นะ ทั้งพระสงฆ์ก็นะไม่มากไม่น้อยกว่าเดิมเท่าไหร่ แล้วก็ญาติโยมแม่ชีแม่ขาวดูจะ มากกว่าเดิมนิดนึงจากที่ปีก่อนๆที่เคยมานะพอขาว นะเทพบุตรนะเทวดาก็รู้สึกจะเพิ่มขึ้น เห็นว่ามีท่านผอ.โรงเรียนอะไรจำไม่ได้นะก็มานะบวชถือปฏิบัติด้วยและปีนี้ ก็มีสายบุญต่างประเทศมาด้วยเนาะเห็นเจ้าอาวาสท่านปรารภมาเบื้องต้น นะมีสายบุญต่างประเทศนะมาเป็นพระรูปหนึ่งมาเป็นแม่ค้ำคนหนึ่ง อย่างนี้นะต่อไปก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอนุโมทนา ก่อนอื่นก็อนุโมทนาบุญนะ ของอาจารย์เจ้าอาวาสท่านก็เป็นคนต่างถิ่น ก็มาอยู่ในถิ่นนี้นะมาอยู่ในถิ่นนี้ถือว่าห่างไกล นะบ้านเรือนถิ่นกำเนิดของตนเอง นะพอสมควรนะก็ถือว่าอยู่คนละนะภาคอีสานเหมือนกันในภาคอีสานตอนกลางเนาะมันจะมีตอนบนตอนกลางตอนล่าง ท่านก็อยู่เขตตอนล่างนะอุบลราชธานีม่วง30ท่านก็มาอยู่ ตอนแรกก็มาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าอาวาสองค์กรนะอธิการอรรถพล อยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไปเนาะ อยู่ไปอยู่มาเจ้าอาวาสองค์กรก็ล่วงลับ นะล่วงลับหมดบุญจากการที่ดูแลหมดภารกิจในการดูแลวัดนี้ แล้วก็ผู้ที่จะดูแลต่อก็ไม่มีสะพัดสะพลู เนาะแต่ภาษาโบราณก็ นะญาติโยมไม่ออกก็ออกก็เลยคลุมถุงชนซะเลยเนาะคลุมถุงชนซะเลยนะไม่ใช่ชนก็อะไรนะไม่ใช่เอา สะใภ้เอา เขยเนาะนะ คลุมเมาพระอาจารย์ท่านซะเลยในการรับตำแหน่งสืบทอดต่อ อาจจะหนักกว่าเป็นเขยก็ได้เนาะอาจจะหนักกว่าเป็นลูกเขยของชาวบ้านก็ได้ นะเราเป็นลูกเขยของชาวบ้านก็ดูแลเอาใจแค่ นะพ่อตาแม่ยายแต่พอมาเป็นนะผู้สืบทอดนะตำแหน่งเจ้าอาวาสเนี่ยต้องดูแลเอาใจบริหารกิจการวัดวาอาราม เราต้องดูแลใจของทุกรูปทุกนามที่มาอยู่ในวัด แล้วก็ต้องดูแลเอาใจ ของศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่อุปถัมภ์ค้ำวัด ด้วยการตักบาตรทำบุญนะ ญาติโยมอ้อมวัดคุ้มวัดนะ บ้านพระนอมแห่งนี้ หรือว่าบ้านพระนอนเนาะ แต่ก่อนเนี่ยว่าบางทีก็เรียกว่าบ้านพระนอนนะ วัดพระนอน เพราะว่ามีหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่ ฟังชื่อก็น่าจะสบายสบายเนาะ วัดพระนอน ต้องเฮ็ดหยังแล้วเนาะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบิณฑบาตฉันแล้วก็นอนนะ มันจั่งคือกับชื่อวัดเนาะ นะ วัดพระนอนอย่างนี้นะ แต่อาจารย์ท่านคงไม่ค่อยมีเวลานอนเนาะ เบิ่งแล้วก็ดีเนาะ ทำงานวัดก็ต้องบริหารลูกพระ ลูกชี แถมยังต้องบริหารลูก ไม่ใช่แต่ลูกคนเนาะ ยังบริหารฮอดลูกลิงพุ้นนะ นะ ลิงเพิ่นก็หลายเด้ บารมีเพิ่นหลาย ฮอดลูกมด ลูกแมง มดตัวแดง แมงตัวดำนะ อีกบักหลายเลยนะ อยู่หม่องใด แจใด มุมใด จุดใดก็มีแต่มดนะ มีมดเป็นฝ่ายอารักขา